สวัสดีครับ
ผ่านวัชระ04ครับ ขบวนเรียบร้อย
ออกมารับ ห่วง ที่ขบวนรถครับแล้วก็แขวนห่วงให้ขบวนรถครับ เป็นขบวน ที่37ครับ ตั้งกล้องครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่ครับ
สัก3712ครับ 3712ดี
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับ
สัญญาณเหนือห้วยสัก3712ครับ
สู่ช่องป้าป๊าสตอรี่ครับ ก็เป็น
พคล980ห้วยสัก2ครับ
การมารับห่วงที่ขบวนรถนะครับ เที่ยงคืนกว่า นะครับประมาณนี้ จะออกเวรก็ประมาณ9 โมงครับ
พคล980ห้วยสัก2ครับ980เข้ารางหลีห้วยสักรอหลีก37ราง4ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้าป๊าสตอรี่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ